โอ้ยน่ากลัวมากตอนนี้นะคะ บ้านเราก็ได้อพยพกันออกมาจากบ้านกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้คือไม่ต้องค่าส่งค่าซีแล้วนะคะ ไม่ทันกันแล้วค่ะ นี่เลยอุ้ยแบบนั่นคือหมู่บ้านเรานะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนั้น คือแบบรถติดกันหมดแล้วอะแล้วคนขับรถก็ไม่อยู่คุณพ่อก็ต้องมาขับนะคะ คือดูดิตรงนั้นน่ะ เห็นตรงนั้นน่ะกำแพงนั่นน่ะคืออะไร คือหมู่บ้านฉันเองค่ะ มันใกล้ไปเนาะอุ้ยรถรถหว่อดังตลอดเลยอะ อันตรายมากอะตอนเนี้ย โอ้ย
รถบอก
ยังคงน่ากลัวนะคะ ตอนนี้เราก็ ออกจากเซ็นทรัลบางนาแล้วเราก็จะไปโรงแรมแล้วค่ะ ตอนนี้ดูทีท่าแล้วไม่น่าจะกลับบ้านได้ง่าย ๆนะคะ ดูดิดูดิโอ้ย นี่เราอยู่ตรงไหนนะพี่ปุ๊กเออเอาแต่ของหมู
ตอนนี้ตรงเซ็นทรัลบางนา
นี่อยู่เซ็นทรัลบางนา แต่บ้านฉันคืออยู่ตรงกลางนั่นเลยจ้า ตอนนี้นะคะก็ อพยพกันออกมาอยู่ที่โรงแรมกันหมดแล้วนะคะ อยู่กันครบหมดค่ะ ครบหมดจ้า
สถานการณ์ตอนนี้
คือแบบ สถานการณ์ตอนนี้น่ากลัวมาก คือไม่นึกว่าจะรุนแรงขนาดนี้ บอกตรงว่าไม่ได้เก็บอะไรออกมาเลย ก็คือ ออกมาตอนแรกคือไปห้างเซ็นทรัลบางนาก่อน พอไปเดินแป๊บหนึ่งเฮ้ยสถานการณ์มันไม่ดีขึ้น แบบหนักไปกว่าเดิมแล้วโครงการหมู่บ้านนิติก็เลยแจ้งให้เราอพยพกันออกมานะคะ ตอนนี้ก็ให้คนขับรถกลับไปรับแม่บ้านเรียบร้อย เอาแม่บ้านออกมาแล้วก็เอา เอ่อ สัตว์เลี้ยงออกมาด้วยนะคะ ก็คือหมาของเราสามตัวนะคะ ก็ย้ายกันออกมาหมดเลยตอนนี้นะคะ ไม่รู้ชะตากรรม แล้วคืนนี้จะนอนยังไง เพราะว่า <laughs> เตียงสูงยิ่งนัก จูดี้
ไอไอบิทับโฉเต็ม
จะตกเตียงยังไงลูก
คนที่แบบ
กำลังหา ตอนนี้กำลังหาอะไรพ่อหาโรงแรมให้แม่บ้านอยู่นะคะ
ใช่เต็มหมดเลยอ่ะเธอ
เต็มหมดเลยอ่ะละแวกนั้นน่ะเออเออเออลูกระวังตกเตียง